สวัสดีค่ะดิฉันผ่องศรี
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมไก่ทองพยองเดชเรียกสั้นๆว่าน้องยอง
เรามาเริ่มกันที่ข่าวภาษาไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ มีการสำรวจออกมาแล้วว่าคนไทยเนี่ยตกภาษาไทยมาก วันนี้ทีมงานเกณฑ์ข่าวเช้านี้ก็ได้ทำคลิปพิเศษขึ้นมา โดยที่เราจะไปสัมภาษณ์ผู้คนและพูดภาษาไทยให้เขาพูดตาม มาดูกันว่าพวกเขาจะพูดถูกไหมสิให้เว่าภาษาไทยตามวะอันบ่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมเนี่ยเว่าได้อยู่แล้วภาษาไทยเนี่ย คุณเมสซี่ครับ ผมอยากให้คุณพูดคำว่าหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอ คุณเมสซี่ครับหมอนครับไม่ใช่หมอ เราจะบอกคุณอีกรอบนะครับคุณเมสซี่
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
คุณได้ยินชัดแล้วนะคุณเมสซี่ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนก็ไม่เห็นยากเลยดิไวๆดิ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน พูดไวๆ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน ไวกว่านี้
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ไวๆ
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยบอย
เสียใจด้วยคุณเมสซี่ คุณไม่ได้ไปต่อ เรามาทดสอบคนที่สองต่อกันดีกว่า ดูซิว่าเขาจะพูดถูกไหม ให้พูดภาษาไทยตามเหรอ กระจอกมากเรื่องจิ๊บจิ๊บคุณเท็ดครับ ก่อนที่เราจะทดสอบคุณเนี่ย ผมอยากจะถามคำถามคุณสักข้อคุณเท็ดถามมาเลย อยากรู้อะไรก็ถาม ตุ๊กตาหมีอะไร ไม่มีปิกาจู ปิกาจูพ่อมึงดิ
เท็ดคะคุณได้คำว่า
อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย ไวกว่านี้ อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย ไวขึ้นอีก อาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย ไวๆอาหลีเฮียเป็นพี่อาหลีเฮีย อาเฮียหลีครับ ไม่ใช่อาเลีย ก็กูชอบอ่ะ แล้วก็อาหลีเฮียครับ ไม่ใช่ อาหลีเฮีย อาหลีเฮีย เฮีย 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 อาหลีเฮีย ไอเฮีย
เรามาดูคนที่สามกันค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ทีมงานภาพและสัญญาณพร้อมแล้วนะครับ พบกับคุณเดดพูลก็แค่พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะ เอาจัดมาเลยไอ้ยอง เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัก เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู
คุณเดดพูลนี่เก่งจังเลย
แค่นั้นแหละคุณพอง เดี๋ยวมึงเจอคำนี้ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน เอาล่ะคุณผู้คุณอาจจะเก่ง แต่คุณต้องเจอคำนี้ของผม ไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตาม คุณไม่ชนะผมหรอก ผมพูดได้ทุกคำคุณยอง ข่าวด่วนจากละนองและยองยะลาที่จังหวัดละนองและยองยะลา ได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่ละนองและยองยะลา จึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมา อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน จึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชน ให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือ ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ละนองยะลองยะลา ให้มาช่วยด่วนถ้าคุณทำได้นี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะ หัวเราะแบบนี้แสดงว่าคุณทำได้ใช่ไหม กูลืมตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่ะ คุณผู้ชมอาจจะรู้จัก Rap It Now และเราก็มี Rap It Now เหมือนกัน แน่นอนครับ วันนี้จะมีการแรปสดๆเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างผมกับคู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเชิญคู่ต่อสู้แรปก่อนเลยครับ
Ladies and gentlemen, please welcome Rap Battle Round 1.
Oh, okay.
มันเกินไปเปล่าวะ พูดแค่โอเคแม่งร้องอย่างกับถูกลอตเตอรี่
I got this communist Bugatti. Got this communist Bugatti. No system. Bladder. Check your bladder. I'm the
ยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้เด็ดขาดคุณผู้ชม
Round 2.
Do caca poo poo.
แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม วันนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช anel JCB ด้วยนะครับ รวมถึง Facebook Fanpage สวัสดีครับ